สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะสำหรับการลดน้ำหนักนะคะ เป็น challenge ที่แข่งกับน้องนุ่นแม่บ้านนะคะ ว่าใครจะลดน้ำหนักได้มากกว่ากันนะคะ วันนี้เข้าวันที่ 4 แล้วนะคะ ก็วันนี้ดีขึ้นไม่รู้สึกโหยมากนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเริ่มเข้าที่เริ่มปกติสำหรับความหิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช้านี้นะคะเราจะให้ดูกันว่าแตนกินอะไรนะคะ นี่เลย เช้านี้นะคะ ก็จะเป็นแก้มปลานะคะ ขอบคุณนะคะพี่พัฒที่ส่งจากร้านเคนโจมาให้นะคะ นี่ แล้วก็กินก็คงจะเป็นน้ำเปล่า เพราะว่าเราจะไม่ทานน้ำอัดลมนะคะ เราจะกินน้ำเปล่านะคะ ต่อเลย ชุบชุบจัดเลยนะคะ เราจะมาลุ้นกันวันที่ 1นะคะ ว่าน้ำหนักมันจะลงเท่าไหร่ ชุบ ขอราดเลยก็แล้วกันนะคะ ปุ๊บปุ๊บ หอมมาก ยั่วมาก ชุบ หอมมาก ยั่วมาก ยั่วมาก ยั่วมากค่ะ ว้าวเด็ดสดๆจากต้นเลยค่ะ จะพยายามเคี้ยวให้เยอะๆ มาถ่ายวิดีโอต่อเมื่อคือ ของวันนี้ คือ ลืมถ่ายต่อ <laughs> ลืมถ่ายต่อ แต่ว่าสิ่งที่กินเพิ่มเติมก็คือตำกระท้อนอีก1จาน ตำกระท้อนอย่างเดียวนะคะ ไม่มีข้าว ก็ นอกจากนั้นก็คือ จะมีน้ำอะไรอ่ะ เผลอกิน อันนี้คือเผลอ เลยอ่ะ พอดีน้องพึ่งเขาซื้อมา แล้ว เราลืมคิดว่ามันมีน้ำตาลเยอะก็คือเป็นเหมือนน้ำชามะนาวอ่ะ แต่แบบพอกินหมดแล้ว อ้าว น้ำตาลเยอะ อันเนี้ยคือเผลอ แล้วก็สิ้นสุดแค่นี้เลย นอกนั้นก็คือกินน้ำเปล่า อันเนี้ยคือของวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกกังวลกันว่าไม่น่าลืมเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ